เอาเลยตัวรถ
ตัวบอกเอาเลยเอาเลย
นั่นเป็นบ่อถ้าพ่อได้บ่พอตัวน้อยอยู่นะ
อื ม
นะเออ
เอ อ
ฟองกบจังได๋จะขาวขาวเนี่ย
เออ
เปียกนี่
โอ้
ขาวครับ
เออ
สวยครับ
หยุมหูเลย
โอ้โห จับมาเลย
เคลียร์จนอันนี้หมดละ
นี่จุ้ย
บ่งามปานใด
นี่ ดุยมันบ่เต้นกบบ่มีน้ำเขาสิบ่เต้นน่ะเออ
อุ้ยขาวค่ะขาวจูนพูน
งาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันในทงหน้าคือเก่าค่ะมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาหากบไงเนาะค่ะ
ครับผม กบไงเขียดไง
ช่วงนี้กะมีแต่กบไงแหละค่ะพี่น้องหากบหาเขียดเนาะ
ครับผม
เพราะว่าน้ำเพิ่นบกเบิดแล้วจ้ะ ส่วนมากกบเพิ่นสิเข้าง่ายแล้วเฮาก็มากับสาวเจอเก่าเนาะ
แม่นครับผม
อยู่คนละมุมคนละแจ้ค่ะ
หาอยู่แถวๆนี้แหละ
จ้าสาวเจอกับบาววิทย์เนาะค่ะ
<laughs> เฮาก็มาไม้หมู่บ้านเนาะ
ค่ะอยู่สุรินทร์เด้อค่ะ
ครับผม
อำเภอหยังอำเภอเฉิด
อำเภอเมืองสุรินทร์แมน
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องเฮาก็มาเขตสุรินทร์เนาะมื้อนี้ไปลุ้นไปชมนำกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่ค่ะ
ครับผม ครับผม ก่อนเข้าชมคลิปก็ฝากพี่ฟังน้องนะครับผม
ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮานะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาทั้งสองคน กดไลค์กดแชร์บ่ต้องแชร์กันเลยกดไลค์ซื้อก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องเฮาสิหมานบ่หมานมื้อนี้เนาะ
เขียดอีหมูเด้อจ้ะเขียดอีหมูเขาไง อู้ตัวใหญ่
เป็นดง
ตัวใหญ่เถอะ
เขียดใหญ่
นี่จ้ะ โอ้
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
โห ว้าแห้งเถอะ อู้ตัวใหญ่ค่ะ
หืม มันเมียนบ่ จะได้จะว่ามันเมียนบ่
เคลียร์แตก
นี่นะ
เออ
ส่งคือ
ก็ว่าแมนอยู่นะห่อยเพิ่นเนาะ
ส่งคืออยู่ได้ล่ะ
แต่แข็งแข็ง ลืมเอาเสียมมาผมนะเพิ่นนี่
มันเสียน้ำสาวเจย บ่ฮู้แนวใดก็ฮู้แนวหนึ่งล่ะ
ฮะ
คือสิมาอยู่สูงแท้
จักเหลียว แมนบ่
จักเคลียร์ไปเรื่อยๆโอ้ยแม่นแม่นแม่นดินอยู่นั่น
อุ้ย เป็นยังสิบ่แมน
แม่นแม่น
เหนียวผม
เหี่ยวแล้ว เยี่จะมาอยู่สูงคักแท้กบ จับขึ้นมาเลย
อยู่เราบวก
นี่
นี่ตัวเหล็กของเฮา เหนียวจนเต็มผง
มาเต็มผูกอันยัก ใส่เลย
เขียดก็เอาเขียดพอกบเอากบเด้อจ้ะพี่น้อง
แมน แต้มที่สอง กบนี่คืออยู่สูงเลย เนาะ
อ๋อมันก็งานตามนี่
เออแต่ว่างานต่ำ
บวกได้นี่บวก เพิ่นแห้งแล้ว เฟื่องเฟื่องบักนะปกเพิ่น
ใน อยู่ในรอยควายอ่ะเห็นปากกบตัวนั้น
แม่นเพิ่นเปิดแล้ว
คืออยู่ต่ำเลย คืออยู่สูงมันอยู่ต่ำอยู่สูง จับมาเลย
เคลียร์จนอันนี้หมดละ
นี่จุย
บ่งามปานใด
นี่
ตู้ซ้ำกันหมดเลยเนาะ
สำคัญ
อยู่น้ำห้อยตัวไทย
เขาอยู่ในห้อยเนาะ เขาไปอยู่ในห้อยควาย
สองตัว
ที่หามื้อนี้แดด บ่คันร้อนปานใดเนาะอากาศเย็นดี น่ะ
นี่ดังปุเลย อู้มันอยู่ใต้ก่อนผิดไข่
ปลาคืออยู่ลึกอันนี้แหละโอ้นี่
นี่ เห็นโตคนแล้ว
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
อื้อ
เออ ต้องมีเสียมเนาะ เพราะยามนี้ดินมันแข็ง
แม่น
โอ้ โหน้ำแตกเต็มแล้ว เอาเลยจับมาเลยโอ
บ่ได้งามดอกเนาะโอ้
้
ลูกน้อง
ลูกน้องกบ
น้องเขียดที่หมู
ให้ซานโตแล้วเด้ กบหน่อย
เดี๋ยวแล้ว
โอ้เพิ่น ผัวกับเมียคือ ไปอยู่ไกลกันแห้งอะเนี่ย
อยู่คนละฝั่งเลย
อยู่คนละฝั่งเลย
ก็เจออยู่ฝั่งหนึ่งบาวิทไปฝั่งหนึ่ง หาเรื่อยๆค่ะ งานนี้บ่มีก็ไปงานใหม่เนาะ
หาไปเรื่อยพี่น้องมองได้เป็นตะเคียกับเคลียหาไปเบิ่ง
เขียดอีแอหน่อยนะ
เขียดเอะเอาไปอ้อบ่ เขียดเอะเอาไปอ้อ
สวัสดีค่ะมาพอเอื้อยแล้ว
สาวเสื้อแดงได้จักโตแล้ว ฮะ
ฮะ
สาวเสื้อแดงได้จักโตแล้ว
สอง
ซองแล้วบ่
นี่ตัวที่สอง
สาวเจอมากจะตีหาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ต่อทางไหนนี่เอ้ย สวัสดีครับ
มาเลย
มามา
กันอีกคือเก่าครับบ่บ่ปลูกพะนะพักมื้อนี้
นี่
หากบยังมือก้อนพะนะ
อยู่ลึกอยู่ตื่น
อู้ อู้ลึก
ไผ่
อู้นั่นเด้นั่นเด้
โอ้เปลี่ยนสะเปลี่ยนทาง
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ
ขอ
อือ
ลบ
ที่ข้างขอที่ข้าง
โอ้หอม
อิ่มและล่ะง่ายดู
เสียมมาเบิ้ง ได้
นั่นต้องใส่เสียง
ว้า
ไม่เอาเลยเลย คือเป็นตอนนั่นสั้น
เอาออกมา
เอาออกแน่
โอ้ ขี่ม้า
ผีหยัง
โอ้ย อุ้ยเสียมจัง
อู้ย
ปาดเป็นล่ำเลย
ไหนจังแม่นนะแท้
ขี่ม้าขี่ม้า
โอ้ยมันตีนมันอันนี้อยู่น้ำเสียม
ขี่ม้าแหง
เฮ้ย ขี่ม้าก็อยากออก
โอ้ย
ขี่ม้าแหง
เมื่อทัดน้ำเขาหันมานี่
โอ้ยมันวิ่งเสียมขึ้นมานี่เนาะ
พอแล้วพอแล้วอย่าถือกบ
มาได้เจอขี่ก็มีประโยชน์เด้อพี่น้อง ยังไงจังฝงดง ตังเงือตังงอ
เต็มหูเลยเนาะ
เออมาเป็นล่ำเลย
แต่ยังหัวคัก
เออโอ้ย
ยี่นะที่แห่ง มันเปียกนี่
โอ้
เอาครับ
เอ๊ะ
สวยครับ
หยุมหูเลย
ยมหูขึ้น
หยุมหู
เอออันนี้เป็นต้นอยู่นี่
บ่บ่เอา
อุ้ยบังหันเนี่ยเนาะ
แล้วนะทองคำ
พอแล้ว จ้ามาอายมา
ทองคำก่อนทองแข็ง
มึงที่ล่ะ
บางหนึ่งอะไรยกเสียมขี่ม้าเต้นไปอัดไงกบเลย
ก็หองเนาะอันนี้ก็ได้จะได้ มันแบบว่าว่างจังสี่ตีไปว่างถือนะ มามาไอ้ที่พ้นสวด
นี่บ่
เมียนจ้า อุ้ยคือเผาฝืดเนี่ย
ถ้าได้เปิดเลย
บ่
อุ้ยห้อย
เนียนบ่
อุ้ยงามเถอะ
เมียน บ่เมียนจังได อืม
โอ้
บ่นี่ดอก
ห้อยเพิ่นอยู่เนาะ
อืม
อู้เสียมเลย
อุ้ย ไข่ไข่
แม่นบ่
ทัง
ก็
อาย
ที
ก็
ไอ้
ห้อยกบคักๆนี่
ไอ้แง้มกันนะไอ้
เขาสร้างอยู่เด้อ
อย่างมาไกลจังเนาะ
<laughs>
อุ้ย
โอ
เมารถมาแต่สตึก
้
มา
ตาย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 
ห้อย ห้อยบักอย่างคักแหม
คือมีแถแม่
เออ
ก็ว่า
ง
ก็ว่ามันใช่คักๆแหละ
ห้อยกบเลยเนาะ
แม่งวีบินบึงบึง
พูดดีบ้าง
มันแมนบ่
เลยมาพี่มาพี่มาพี่
นะ
นั่นมาวิดพอเห็นบ่
บ่วิพ่อ
โอ้ยตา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 ย
อุตส่าห์เมารถมาแต่สตึกนะ
ตายตายมาพี่
เพราะว่า
มาตาพี่
เมารถไกล
มาบักกาไก่
โอ้ย
โอ้ย
ที่จังเขาว่าโหลดตัวกระไดขี่ไก่
สิ
ไอ้
สิไล่ออก
กระดุม
เข้ามาทางพี่ไอ้
ไล่ออกจากอาจารย์กับพอดีเลย
แม่นบ่
พี่ไอ้เชื่อมาทางพี่เฮ้ามาทางพี่มาทางพี่
ไหน
อันนี้เมียนเทียนี่
อู้ของแท
โอ้บาง
นี่อันนี้แมน้นี่
ง่ายอย่างงาม
ของเทนี่
อือ ตบเลย
นี่ นี่จังเมียนนี่
เอา
อือ
เปิด
แนน
จะปีดปีด
อะไรมันชีดินฟงออก
เปิดเลย
เปิดเลยยายเปิดเลย
จากล้อรถเกี้ยว
ตัวใหญ่เด้อเบิ่งสูง
บ่
นี่
โอ้
อู้
โอ้
เอ้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอกันงัด
สบตาแล้ว
เป็นแต่อยู่เลิกเถอะ
ว้าว
เบิ่งโอ้ยงามแท้
งัดเลยงัด
เจอเอาไง
งัดเลยยาย งัดเลยงัดเลยจ้าเอ
อือหือ๋
อืมเอา
จับจับ
จับเลยครับ
เอาเป่าชิงชุบแบบผู้ใดสิจับ
สาม สามัคคีคือพลังเจ๊เอื้อยจับโลด
เป่าชิงชุบ
เอื้อยจับเลย
พอยังจูบดิละเหี่ยวใส่หนา
จับ
จับเดี๋ยวนะ
เจอจับ
บักเสียงให้นะ ถ่ายรูปกันเด้อเด้อบ่มี
เอาไม่ไอ้
พี่แสง
เดี๋ยวไอ้
บางแสงบางแสง
อยู่ทางพี่เอื้อย
เออ
ถ่าย
เออ
บางแสง
รูปกันเด้อ
เอาพี่น้องนี่นะครับ
ให้สิจับ
จับเพื่อนจับคุณเลยไปจับกัน
เอา
จับ
โกโก
ได้
เลย
บ่เต้นอีหลีเลยเนาะ
บ่เต้นครับบ่เต้นบ่เต้น
หลุยบ่เต้นกบบ่มีน้ำเขาสิบ่เต้นน่ะ
แน่ เอ
อุ้ยขาวค่ะ
แมน
อ
ขาวจูนพูน
งาม
โอ้ยตัวขาวจานผ่านอยู่
เอ้ย
ข้าวก็น่าสะเจย
นะเอออุ้ย
อันนี้นี่
นาน
บาวิทพ่อ เงาแตงเงาแตน
เตกโยเตน
เอาแน่ง่ายนั่นบ่บ่หาข้างข้างตี
สองต่อสี่บ่
สองต่อสี่
เพราะมันอยู่ทางข้างตีง่ายตัวนั้น
เออมันเป็นห้อยเนาะเป็นห้อยกบ
มันเป็นห้อยเด้
แมน
เท่าไหร่อันบางหนึ่งนะ
แม่น
แม่
แมน
มันคล้ายๆอยู่ดิ
มันมีห้อยเด้
มันมีห้อยแต่
สงสัยอยู่
เออ
ออบๆอยู่ปานนั่นบ่
สงสัยอยู่ดิ
แม่นสงสัย
ไปหาเบิ้งอยู่หันแล้ว
มันเป็นห้อยอยู่
ชงชัยชงชัยอยู่ไหม มาเด้อพอแล้วเด้อ ถามแน่ผู้ใดพอถามแน่
ถามแม่ผู้ใดพ่อ
ถามแน่ผู้ใดพอ
เอ้ยพ่อนะ
บ่
บ่อายนี่ล่ะ
นี่ ผู้อ่านเหตุการณ์อยู่ตัวนี้โอ้ โอ้ยหูปากไงแสดงว่าตัวใหญ่ดิน
มามาบาวิท
ครับผม
มาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาทายนำกัน
อันนี้
พอครับตอนนี้
อันนี้อายพ่อ
พ่อ พ่อให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
อืม ก็ได้หลุนเอ่ะ
ดังป้องป้องเลยตัว
อืม
ตุ้มตุ้ม
นี่นี่นี่ฟองเขา
ยกเลยเนาะ
ตุ้ม
อุ้ยคนเห็ดอันนี้งามเถอะ
หูตัวตรงตัวละอาย
ถ้าได้พ่อบอกว่าตัวน้อยตัว
ตัวนี้นะ
เนาะ โอ้
ว่าทำ
ย
อุ้ยงามอู้ตัวนี้
ว่าทำสั่งสุรินทร์
งาม
งาม
กันที
งามดี
ขาวจานพานตัวนี้
ถ้าพ่อบอกว่าตัวน้อยแล้ว
โอ้ยทางครับตัวงาม
อืม
ตัวใหญ่เลยตัว
เลยพี่น้อง
จกเลยเนาะ
งาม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 
จกเลยบ่
ตรงเลยบ่
เอาเลยตัวรถ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ
นั่นเห็นบ่นะถ้าพ่อได้บ่พอตัวน้อย
้
อ
อย่าง
อุ้ยื
ม
นี่นะเออ
ปา ดทองกบจังได๋จะขาวขาวเนี่ยเนี่ย
เนาะ กบอันนี้เลยแม่
เอ
กบ้เป็น
ยมึงน่ะเพียง
โปลิโอ
ข่าวดีเนาะ
ขาวก็หมวก
อ้าย
กบนี่ใส่เซรั่มบ่
เนาะแม่นอยู่
แม่น
แม่น
เซรั่มท่าทองบ่
ขอโทษ
ผู้ใดอยากขาวผู้ใดอยากหน้าขาวคือท้องกบกะ
โอ้ตองขาวอ่างลางอยู่
สั่งได้เด้อพี่น้องเซรั่ม
ขาวจูนพูนอยู่
เออ
ทั้งสองสองสองทางนะครับ สั่งน้ำผู้ใดก็ได้
อืม ช่างน้ำซาจิมแล้ว
นะสั่งน้ำสาวเจยก็ได้
หมาน
แต่ยับไปเรื่องสี่เรื่อยๆว่ะ
โอ้บ่เต้นเว้ย
กบบ่เต้นบ่ม่วนเนาะมันต้องเต้นให้ไล่คูบเนาะ
แม่น บ่เต้นอีหลี
อืมกบเขาบ่เต้นนะพี่น้องเขาบ่มีน้ำเขาจะบ่เต้นไปไสดอก
มันบ่มวนดิเห็นว่าปีว่า เห็นว่าปีว่าหันมองอัน
บ่ เอา
อืม
เอียงมองมองคัน
หู
แม่น
เอาหูง่ายว่าน้ำแห้งแล้ว
แท่หยาค่า
แม่นแท้บ่อีนางมาท่านี่
เสียงเลย เสียค่ารถรอบสองรอบสามนี่เลยดิ
เออ
เบิ่งสิละอ้าย
เดี๋ยวสิบรรจุอาจารย์นี่ขึ้นดอก
อื้อ เบิ่งสิละ รับเล่นๆอื้อยานเหยียบเดียว
อันนี้แม่นอยู่ดอก
นี่ นี่
แม่นอยู่
ไม่เล็บตีนผู้ใดขึ้นไง
แม่นแม่นมา
ลบลบได้ไหมลบไปพุ่น
ใส่ทางไหน
ให้
ไผอูดปูดเลยบ่
ลบไปทาง
อีดามเสียม
ซ้ายเออ
นี่
เอ้า
นี่
คนบ่มีเฟืองน่ะ
บ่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 มีเพื่องปลูกสำ
แม่นบ่เนาะบ่
แม่นบ่แม่นจังได อืมระวังตีด้ามเสียมเด้อ
แม่นอยู่
ไปทาง
ไงกบมันบ่ได้ขุดยาก
นาน
นะ
แม่นอยู่แม่นของเขาอยู่
แม่นบ่
ใช่ล่ะ
ใส่ตัว
ไหนไปทางใด
อืมโอ้ย
ไปทางพี่เลย ก็เอ้ย
แม่นโอ้น่ะโว้ย
เอาตัวเอ้ย
กบพะนะเก็บอะเขตอีโมซะน่ะ
แม่นบ่
ง่ายเขตอีโมโอ้
ไงเขียนนี่โมกบ
เจ็บมันบ่คือเนาะ
โอ้ยขอโทษขออภัยอีหลีบ่ได้ น้องกะหู
เอาอีกแล้ว
บ่แม่นนะ
กบค่ะโอ้นี่
ราคามีกบอยู่เบิ่ง
มันออกมันออก
ว่าแล้ว
มันออกไงออกบ่
เสียค่าเหมารถอีกแล้ว
โอ้ยไอ้เสือ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
แม่นบ่
จังไดจังตัวง่ายอะสิ
โอ้ย
โอ้ย
ไงแหลกไงตัววันนี้เขตอีโม
นายเนาะ
อุ้ย
พี่
กบออกกบออก คุ้ยเขาเหยียบแล้วกบออกเขียดเขามาอยู่
แม่นแม่น เอา
อืมเอาเขียดก็เอาใครก็บ่ได้
โอ้ยเนาะ
<laughs>
เสียใจครับ
ไฟสะเจยกบอีหลาได้สำนีบ่
จ้า
สองโตเอาพัดวีเนาะมื้อนี้เนาะ
จำนี่เลยอ้าย
วันนี้มาตำบักฮุงกินอยู่นา
อืม
ของอ้ายก็ได้
อุ้ย
สี่ห้าโตมื้อนี้
หลายเติบอยู่
ปนอยู่
มีกินก็บ่
ได้ปนอยู่
กินบ่เบิด
เอาสำนีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ว่านก็ได้หลายแล้ว
อืม
แล้วเราก็สิมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องได้เฮ็ด
ไปกินอีกอย่าง
ตำบักหุ่งสู่กันกิน
อืมต้มหอย
ข้าวกินก็สิย่ำบักหอยบ่
ต้มหอยเจียวสมหุง
โอ้ ต้มหอยกินกับตำบักหุ่ง
เดี๋ยวจะเสือสีเป็นผู้ดังก่อนเด้อ
ตอนแรกว่าสิทอดไข่ใส่กบลืมเอาไข่มา
นะ
เลยบ่ได้ทอด
นะ
ที่กระทะ กระทะทอดไข่
<laughs> ตาซะจืดบ่
กระทะทอดกระทะขัวบักขามบ่
บ่แล้วก็ท่าครัวบอกพี่จะหีบนี่ว่า
โอ้ว่าแต่ขัวบักขามเออแต่ว่าขัวคืออยู่แต่ว่าทอดคือสิบ่แม่นเนาะ
บ่ อันนี้ก็ ก็มัน
หอยไงเด้อพี่น้องหอยเชอรี่ หน่วยงามๆ
อ้วนคักขนาดเลยได้นี่
ครับ
อ้วน
มันเป่งเลย
ฟ้าคนเต็มพลู
ฟ้าเต็มๆนี่อ้วนพี่น้องถ้าฟ้าลูกเข้าไปนี่อย่าไปกินเด้อพี่น้องจ้อยแค่แหละ
จับ เบิ่งเอาโหนักมันตูน
อืม ถ้าเป็นคนกับขาซ้ำแขนละ บ่เป็นตะกิน เอาดังไฟ ดังโรเดอร์ผู้ใดคนดัง
เออนี่แหละคนดัง เมื่อวานกินของมัน
เดี๋ยวเขาสิ ตำบักฮงพี่น้องตำบักฮงกินกับนี่ละบักฮอยนี่ละแล้วก็มีกับข้าวมาตะบานอยู่
เดี๋ยวจะคอยเผย
เดี๋ยวจะค่อยเปิดเผยบ่ ไปเดี๋ยวกันไลฟ์พี่แล้วน้องก็ได้ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ